เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อสมชายสายเลาะนะครับ วันนี้มาเข้าเวรยามนะครับเจ็ดวันอันตรายช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
เพราะว่าเขา
ขออนุญาตนะครับ ลงช่อง YouTube พ่อสมชายสายเลาะนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่หมู่เจ็ดนะครับ
ว่านี่เนี่ย
อันนี้ผู้ช่วย อันนี้ผู้ช่วยนะครับ มาเข้าเวรด้วยกันนะครับนี่ <laughs>
ฮะ
อันนี้คือผมนะครับนี่
ได้ยิน
<laughs>
ได้ยินป่ะเนี่ย
อ่าธรรมชาตินะครับ ไม่ไม่มีระเบียบครับ ผมเอาแบบธรรมชาติเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้ประหยัดเขี้ยบุญนะครับชลบอสมจิตอาสาครับ <laughs> นี่ด้วยครับโอ้ชุดใหม่ข้างเขาคาเลยชุดฝึกเอาหันบ่นี่แล้วเอาหันบ่นี่ได้หมวกพร้อม
หมวกอันนี้เขาทั้งนั้นซื้อ
อันนี้รอบนี้รอบรอบสามเลยอ่า พี่ชลบอะไรครับเนี่ย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ทองพูนครับ
ทองพูนนะครับ ยังก็ฮึ
ฮะทองพูนราชเปิด
โอ้ชมพูนราชปืนนะครับ พี่ใหญ่นะครับ โอ้สุดขออนุญาตลงช่อง YouTube พ่อสมชายด้วยนะครับ <laughs>
ครับ
ชุดล่าสุดชลบชุดล่าสุดนี่งามไปกริ๊งกริ๊งมาปฏิบัติหน้าที่นะครับชลบนะครับ ช่วงเจ็ดวันอันตรายช่วงสงกรานต์นะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดเมษายนสองสิบเอ็ดเมษายนถึงสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ กริ่ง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 ผมได้สองนาทีกันไปไหนพอสองนาทีเลยกริ่งคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ใส่กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายสายเลาะด้วยนะครับ
อ๋อหาปลาเข้าหน้าเนี่ยจะนำก้นไป
หิวข้าวแล้ว
เอาบ่มีป้ายบ่ป้ายเขาไปใส่บ่
ตากันก็ได้แป๊บนึง
เรามีกล้าไปดอก
อ้าวขอตรวจหน่อยครับขอตรวจหน่อย <laughs> เอาป้ายเขาไปใส่อยู่ใส่ใส่โอ้โอ้ป้ายโอ้หาป้าย
โอ้ยเนาะตาเอ้ยตา
ผู้เฒ่าเอาผู้โสเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน
เขาก็
โอ้เปิดบ่ได้เลย
ครับครับ
เฒ่าบ่แล้วสิเฒ่าอีกอยู่โอ้โอ้ไม่เห็นนะครับกลางคืนขออภัยนะครับด่านชุมชนนะครับสี่หมู่บ้านนะครับ โครงการป้องกันลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ไอ้เกียรติมาโทรหามันโอ้
อ่าจุดตรวจด่านชุมชนนะครับ สงกรานต์นะครับ ขับรถดีมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรนะครับ บ้านน้ำจันบ้านดอนแดงบ้านคำอ้อบ้านคำยางนะครับ
ชวนกันอยู่ด้าน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ไฟใส่อยู่ไหม
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงอยู่สกลนครนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อสมชายด้วยนะครับ
ไปสิ